วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir four ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลย เอาละครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีนะครับชาว mir4 ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการนะครับผม ล่าบอสนะครับการล่าบอสนั้นเราจะล่าตัวไหนนะครับที่จะคุ้มที่สุดนะครับแล้วก็ เหมาะกับ การล่าที่แบบ ไวนะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าการล่าบอสนะครับใน หุบเขาลับแลเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือไปล่าบอสตาม map นะครับที่มันเกิดนะเออบอสที่เกิดเนี่ยถ้าเราล่าได้เราก็จะได้กล่องนะครับกล่องนั้นนะครับมีคุณค่าอย่างมากนะครับผมซึ่งคุณค่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนสรุปคลิปนะครับผมแต่วันนี้นะครับเราจะมาดูอีกส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือในการที่เราไปเก็บกล่องหรือฟาร์มมอนนะครับเราจะได้รับพวกหินนะครับหินพวกนี้นะ หินมานะครับแล้วเราก็จะทำการ ไปแลกบอสนะครับเพื่อที่จะไปอัญเชิญบอสนั่นเองนะครับ แนะนำนะครับผม เราลงชั้นไหนก็แลกบอสชั้นนั้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับบอสขนาดทั่วไปนะครับมันก็จะบอกว่า อัญเชิญได้ที่ยอดเขาลับแลชั้นหนึ่งนะเขาก็บอกอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ก็คือชั้นสองนะครับมันจะไล่เรียงไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือชั้นสามนะมันจะไล่เรียงไปอย่างนี้นะครับผมอ่าจำไว้นะ แล้วก็บอสระดับกลางนะครับมันก็ไล่เรียงเหมือนกันครับตัวนี้ก็คือชั้นหนึ่งนะครับผมชั้นหนึ่งถ้าเราลงชั้นหนึ่งเราก็จำไว้ว่า อัญเชิญเฉพาะตัวแรกนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นบอสใหญ่นะครับบอสใหญ่นะบอสใหญ่ในชั้นแรกนะครับเราก็ไปอัญเชิญได้นะแต่วันนี้นะครับเราจะอัญเชิญบอสระดับกลางนะครับหนึ่งตัวนะครับมันใช้ยี่สิบเลยนะใช้ค่อนข้างเปลืองนะครับผมแต่เราจะเอาเพื่อที่จะจำนวนกล่องนะครับ ผมมองว่าเอาจำนวนกล่องเราก็เปิดบอสทั่วไปนะครับบอสเล็กนะครับผมบอสเล็กนะก็คือไอ้เจ้าตัวกรงเล็บเขียวเนี่ยนะครับผมหรือเราจะ ไปชั้นสองก็ได้นะครับไปเอาตัวอาบพิษนะมันจะได้กล่องค่อนข้างดีนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะลองที่ตัวแรกเลยเลยกันนะนะครับเพื่อที่จะเพื่อนๆที่อยู่ ซี พี ที่น้อยๆนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับถึง หกหมื่น เนี่ยจะได้แบบล่าแบบง่ายๆนะครับก็คือเราจะแลกตัวนี้นะมันใช้อย่างละสิบนะครับมีสีแดงกับสีส้มนะครับสำคัญมากนะอ่าเพื่อนๆก็แนะนำนะครับสีส้มเนี่ยเอาไว้ใช้ตอน ไปเก็บกล่องนะครับมันจะ drop สีส้มให้เรานะครับแล้วก็กล่องบอสนะเออที่เราไปล่านะครับอ่ะเราจะแลกมานะครับสามอันนะเดี๋ยวเราค่อยไปอัญเชิญกันนะครับผมแต่แนะนำนะครับผมถ้าจะได้กล่องที่ดีๆนะตัวที่เป็นชั้นสองนะครับตัวที่เป็นกบพิษนะครับผมอ่าตัวนี้นะ ให้ไป ให้หาหินแล้วก็ไปแลกตัวนี้นะครับเราจะคุ้มมากนะอ่ากล่องที่มันได้ก็ค่อนข้างที่จะ drop ดีนะครับแต่เราจะเอาพอที่เราไหวนะครับผมพอที่เราไหวนะก็แนะนำ ซี พี ที่อยู่ห้า ห้าหมื่นถึงหกหมื่นก็ตัวนี้ไหวง่ายๆครับผมอ่าตัวนี้นะตัวทั่วไปหรือไม่ก็ไปตัวนี้ก็ได้นะครับไปชั้นสองนะครับตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็เป็นกอฟีเดียนยักษ์นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ดีกว่านะครับเอาที่เรามีนะครับพอไหวเนาะ โอเคในส่วนของหินนะครับเราก็สามารถแลกได้หลายอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นสมบัติวิญญาณที่คุ้มที่สุดนะครับ สมบัติวิญญาณเราก็แลกได้นะครับเพื่อที่ไปหาสมบัติวิญญาณฟ้าเนาะ โอเค ก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของยาและก็ยา อี เอ็กซ์ พี นะครับที่คุ้ม แล้วก็ในส่วนของเม็ดพลังชีนะครับผมนี่ที่เราแลกได้นะเราก็แลกไปเลยนะครับตัวไหนที่เราแลกได้ นี่สีดำนะครับแลกได้นะปั๊บมาหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แลกได้นะ เอาตัวที่มันยากๆครับสีส้มอย่าพยายามแลกนะครับกับสีแดงนะเอาไว้เปิดบอสดีกว่านะครับผม โอเค เราไปเลยนะครับ เราไปดูในส่วนของบอสที่มันเกิดอยู่นะครับผมมีคนล่าไหม อันนี้ส่วน ที่ จะทำการเปิดบอสเนี่ยมันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตรงเปิดบอสแล้วกันนะครับมันจะมีอยู่สองจุดนะครับที่เปิดบอสได้นะ นี่ขึ้นไหนปะ เราไปจุดที่เปิดบอสได้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเปิดบอสได้นะครับที่หนึ่งนะที่หนึ่งแต่เราต้องมีตาก่อนนะครับตาแล้วก็เลือกให้ถูกนะครับก็คือตัวที่ระดับกลางนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็คือบอสระดับกลางนะครับถ้าเราแลกเหรียญบอสระดับกลางเราก็มาเปิดตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่เปิดระ ระดับกลางนะเปิดแบบ ทั่วไปนะครับที่ผมแลกเหรียญตาทั่วไปนะครับมามันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปนะครับ เหมือนบอสเหลืองน่าจะมีคนเก็บนะถ้าไม่มีคนเก็บเดี๋ยวเราไปเก็บบอสเหลืองตอนตอนท้ายคลิปก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดบอสโชว์ก่อนนะครับ ว่าของที่ได้มัน จะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผม ดาร์คสตีลนะครับ ราคาตกแล้วไม่มีใครสนกล่องแดงนะครับผม ตรงนี้จะชอบมีกล่องแดงเกิดนะครับจำไว้ด้วยนะครับ กล่องแดงตรงนี้กับตรงนี้นะเออ จะมีอยู่สองที่นะครับกล่องแดงเนาะกล่องแดงมันก็ให้อะไรที่ดีๆด้วยนะครับ ดูนะของที่ได้นี่ สำหรับกล่องแดงนะครับเนี่ยมันก็จะมีหินพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยเราก็จะทำการเปิดบอสตัวเล็กสามตัวนะครับที่เราแลกตาบอสมานะครับ จำไว้นะครับผมตรงนี้ก็คือบอส อ่าทั่วไปนะครับบอสทั่วไปนะตัวแรกนะตรงนี้ก็คือบอสระดับกลางตัวแรกนะครับ จำไว้นะมีสองจุดนะครับผม พอมาแล้วนะครับจะได้จบง่ายๆนะ เห็นไหมครับมันจะจบง่ายมาก ถ้า เป็นบอสที่มันจบยากๆนะครับมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเราจะโดน อ่าตี้อื่นแก๊งนะครับผมมาแย่งกล่องเรานะ เออมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมถ้าเราโดนลุมนะครับโดนลุมจากตี้อื่นถ้าเรามาคนเดียวเนี่ยอันตรายนะครับเราจะสูญเสียกล่องที่เราแลกตาบอสมา คือบอกได้เลยว่าบอสเนี่ยมัน ไอหินนะครับที่ใช้แลกเนี่ยคือเราต้องเสียเวลาในการหานะครับทั้งฟาร์มทั้ง ขุดแร่ทั้งเก็บกล่องนะครับ ที่จะเอามาแลกบอสได้เนี่ยถ้าเราสูญเสียกล่องสักกล่องหนึ่งไปเนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะครับผมอ่าผมแนะนำนะครับการเปิดอ่าบอสนะครับให้ใส่เซตที่มีอัตรา drop นะครับอัตรา drop ที่ค่อนข้างเยอะนะนี่มันจะมีอัตรา drop นะครับผมนี่นี่ตรงนี้นะ เซตไหนที่ให้อัตรา drop เราเยอะๆนะครับพยายามเปลี่ยนก่อนที่จะ ไปเปิดกล่องบอสนะครับผมคิดว่ามัน ถ้ามันติดโชคดีมามันก็ มันก็ดีนะครับจะทำให้เราได้ของที่ rare และก็ดีมากขึ้นนะครับอ่ะดูของที่เราได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปตอนท้ายกันนะครับมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะ ผมว่าคุ้มแหละเพราะว่า มันใช้ค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สามตัวก็หกกล่องนะครับเรามาดูว่าหกกล่องเราจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยสรุปกันว่าข้อดีข้อเสียนะครับ การที่ เก็บหินนะครับมาเปิดบอสมันคุ้มไม่คุ้มนะครับ ผมจะเปิดแค่ประมาณสามตัวนะหกกล่องให้เพื่อนๆดูแค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้เอาหินลงมาเยอะเท่าไหร่นะ ผมจะไปตรง ผมจะเอาแค่ที่ตรงนี้แหละผมไม่เอาอ่าระดับกลางไอ ขนาดกลางนะเนี่ยถ้าถ้าขนาดกลางมันจะเปิดตรงนี้คนแจมมันจะค่อนข้างเยอะครับแต่ถ้าเราเอาขนาดทั่วไปเนี่ย เนี่ย ก็คือเรามาเปิดตรงนี้อ่ะ คนแจมจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะง่ายนะ เห็นไหมไวไหม <laughs> ไวนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ตัวที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะ โอเคครับหลังจากที่เราเปิดบอสไปสามตัวนะครับเราใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะในการลงลับแลในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปของกันนะครับที่เราได้นะครับนี่มันก็จะมีหินฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีกล่องนะครับวัตถุดิบหายากนะก็จะเป็นวัตถุดิบในการอัพขั้นอาวุธนั่นเองนะครับก็มีหินเวทนะครับหินเวทที่ใช้อัพพลังชีนะพลังร่างกายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับในการเหรียญโบราณและเหรียญมังกรนะครับที่จะใช้แลกในเกตเขามังกรฟ้านะครับแล้วก็นี่เลยที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ อ่าเหรียญทักษะแห่งมังกรโบราณนะครับที่เราจะเก็บสะสมให้ครบสามร้อยนะครับเพื่อที่จะไปเปิดกล่องคัมภีร์ฟ้านะครับแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องแบบผสมคัมภีร์เขียวหลายๆนะครับหลายๆเล่มเพื่อที่จะได้คัมภีร์ฟ้านะครับผมบอกเลยว่าถ้าเราเก็บตัวนี้ไว้เยอะๆนะครับมันจะคุ้มมาก นะมันจะคุ้ม อ่าเราก็ได้คัมภีร์เขียวมาด้วยนะครับสามเล่มเห็นไหม เปิดนิดเดียวนะครับเปิดนิดเดียวได้สามเล่มนะ นี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างหายากนะโอเคก็ถือว่านะครับการเปิดบอสในสิบนาทีอ่าในบอสทั่วไปนะครับบอสทั่วไปในชั้นแรกเนี่ยก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มกับ หินที่เราไปหามาจากการเปิดกล่องเป็นการฟาร์มมอนนะครับมันก็คุ้มนะดีกว่าเราเอาไปหาแลก ในสิ่งที่ อย่างอื่นมันหาได้นะครับผมสิ่งที่อย่างอื่น สิ่งที่ในลับแลนะครับมีให้เราเนี่ยสิ่งที่คุ้มที่สุดผมมองว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับผม คัมภีร์ฟ้านะครับผม ตัวที่เก็บรวบรวมนะเหรียญทักษะแห่งมังกรฟ้าไอแห่งมังกรโบราณนะครับที่เอาไปแลกเป็นคัมภีร์ฟ้าตัวนี้จะคุ้มที่สุดครับผมในการเปิดบอสที่เราได้จริงๆนะแล้วก็อีกตัวที่สองก็คือนี่เป็นคัมภีร์เขียวนะครับสมุดทักษะนะครับที่คุ้มที่สุดที่เราได้นะครับ สิ่งที่เป็นผลพลอยมาก็คือพวกหินเวทนะครับหินเวทแล้วก็ พวกนี่นะครับผมอ่าหินปีศาจสีน้ำเงินนะครับอ่าถ้าเป็นดอกดอกสีน้ำเงินเหมือนหินเวทตัวนี้ยิ่งยิ่งกว่าคุ้มนะครับผมยิ่งกว่าคุ้มนะ ที่ผมมองว่าสิ่งที่คุ้มที่สุดก็ในการ เปิดบอสนะครับเอาเหรียญไปเปิดบอสเนี่ยคุ้มที่สุดก็มีประมาณนี้นะครับผมฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราเหลือนะครับเวลาที่เราเหลือเราก็ไปตีบอสนะครับล่า map บอสนะครับตาม map ต่างๆนะครับผม ที่มันเกิดนะอ่าเอาให้คุ้มที่สุดครับบอสเหลืองอะไรเนี่ยเก็บให้หมดเพราะว่า ซี พี เราเข้ามาในชั้นหนึ่งเนี่ยเราเกินมอนอยู่แล้วนะครับผมเราจบมอนได้อยู่แล้ว อ่าเวลาเราจะล่าบอสนะ เนี่ยเห็นกล่องเนี่ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งเลยนะครับเก็บให้หมดนะครับผมมันจะเป็นประโยชน์กับเรามากนะ โอเคครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการสรุปนะครับผมในคลิปนี้แล้วกันนะครับในการเปิดบอสนะว่า เปิดบอส ตัวไหนนะครับที่คุ้มแล้วก็ตัวที่เราไหวนะครับเออ แล้วก็หินที่เราหามาเนี่ยเอาไปใช้อะไรที่ดีที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุดนะครับผมคิดว่าเป็นการ อัญเชิญบอสนะครับที่คุ้มที่สุดนะ ดีกว่าที่เราจะนำไปแลกอย่างอื่นนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับหลายคนนะ เพื่อนๆที่กำลังเร่งอัพ ซี พี กันอยู่นะครับในช่วง ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคขอบคุณมากครับผม